ไปอาทิตย์แรกเนี่ยเพื่อนผมเสียชีวิตเลย ร้อยตรีวันชาติจันทราผมจำได้ โดนเข้าซอง ลาดตระเวนเข้ามาเนี่ยมันยิงประสานเนี่ย มันก็เลยติดอยู่ใน ในซองนั้นแล้วก็ ถูกยิงเสียชีวิตเลย
ไอ้พอมินพอรู้ว่ามีข้าศึกปุ๊บมันยิงปืนแม็กหนึ่งปืนปืน เอ็ม หกเนี่ยนะไอ้คนก็ผ่านมันมีบังเกอร์ของมันอยู่ มันเล็งศูนย์เลยเข้าจะถอยป๊อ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 ไม่ได้ดิ้นเลยนะ สนิทเลย
ผู้กองกล่อมนี่รบชนะแล้วข้าศึกถอยหนีหมดแล้วคันชีพมาของฝรั่งมามันไม่ฟังเสียงอ่ะมันยิงทันทีเลย วันนั้นน่ะกองร้อยผู้กองกล่อมเนี่ยเหลือไม่กี่คนอ่ะปรากฏว่าลงหัวกัน ตายด้วยคันชีพ
วันนี้มาร่วมค้นหาวีรกรรมจากรายชื่อแต่ละรายชื่อของเหล่าวีรบุรุษบนกำแพงแก้วที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ
ที่นี่คือบริเวณกำแพงแก้วที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ เราจะเห็นบริเวณกำแพงแก้วเนี่ยสลักชื่อรายนามผู้เสียสละหรือว่าผู้สละชีพเพื่อชาติ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาจนถึงการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะเห็นรายชื่อที่เนี่ย แปดพันแปดร้อย กว่ารายชื่อ รายชื่อแต่ละรายชื่อนั้นมีเรื่องราวครับอย่าง
ไปอาทิตย์แรกเนี่ยเพื่อนผมเสียชีวิตเลย ร้อยตรีวันชาติจันทราผมจำได้ไปเจอกันก่อนออกลาดตระเวนก็เพื่อนหลายคนที่ไปด้วยกันก็ไปเจอคุยกันเฮ้ยไอ้ชาติบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องออกลาดตระเวนละกูขอ สนุกเขาหน่อยเว้ยมันก็นวดให้ผู้หญิงแกแอมนวด แล้วก็นั่งว่าเออมึงนวดถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงต้องเข้าป่าแล้ว พอรุ่งขึ้นมันก็ออกลาดตระเวนเข้าซองเวียดกงเลยโดนเข้าซอง ลาดตระเวนเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เยอะ เพราะเวียดกงเนี่ยถ้าเห็นหน่วยลาดตระเวนมันจะ ออกซุ่มแล้วเข้าก็เรียกเข้าเข้าซอง มันก็ปะทะหนักเลยเราก็ได้แต่ดูเพราะยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะออกก็ได้แต่ดูลุ้นมันได้ข่าวว่ามันถูกเข้าซอง
คำว่าเข้าซองนี่หมายความว่าเขาประกบสองข้าง
ใช่ใช่มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาวางวางกำลังเป็นสามเหลี่ยม แล้วลาดตระเวนเข้ามาอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาเรียกเข้าซองมันยิงประสานเนี่ย มันก็เลยติดอยู่ใน ในซองนั้นแล้วก็ ถูกยิงเสียชีวิตเลยคนแรกเลย ร้อยตรีวันชาจันทราพวกเราก็เสียใจแล้วเหมือนกันนี่เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าร้อยตรีใหม่ๆเนี่ยประสบการณ์มันน้อยไงส่วนใหญ่จะเสียชีวิตตอนเดือนสองเดือนแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้หมวดเนี่ยจะสูญเสีย เยอะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้ดีแล้วใช้ประสบการณ์ที่ เรียนมาทั้งทั้งเรื่องตำราทั้งเรื่อง ฝึกมานะ จากก่อนจะมารบเนี่ย หรือไม่ก็มันก็อยู่ที่โชคดวงชะตาด้วยนะแต่ถ้าผ่าน สามสี่ เดือนไปแล้วเนี่ยมันจะมีประสบการณ์ละรู้สึกว่าเออกูพอจะตั้งตัวได้อะมันมันแปลกมันก็เหมือนเล่นกีฬานะแต่มันเล่นกีฬาแบบเดิมพันด้วยชีวิต นะมันเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตหลายคนที่ไปตอนแรกๆประมาณเดือนแรก ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่ไปเนี่ย จะเสียชีวิตนี่เพื่อนผมคนแรกเลยจำได้หลังจากนั้นเราก็ออกลาดตระเวน และผู้หมวดเนี่ยจะต้องเดินอยู่ในหมู่หน้าคอยควบคุมเพราะว่าการรบในเวียดนามเนี่ยมันเป็นป่าทึบเวียดกงมันจะพลางอย่างดีแล้วก็ขุดหลุมเนี่ยบุคคลเนี่ย เล็กๆมองถ้าไม่เห็นแล้วพลางอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเข้าไปใน ฐานมันไม่รู้แล้วก็เราก็จะ เสียชีวิตกันอย่างนี้แหละ โดนมันยิงออกมาโดยไม่ทันรู้ตั้งตัวเลยกว่าจะตั้งตัวได้นะ ผมก็โดนแต่มันก็โชคดีที่รอดมาได้นะ มีการปะทะรุนแรงอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมลาดตระเวนน่าจะพื้นที่ใกล้สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงมันเป็นป่าป่าแบบชายเลนป่าสวมแต่มันไม่ถึงกับเป็นโคลนเลนมันมันเป็นป่ายังไม่ถึงป่ากงกลาง ก็เขาสั่งให้ลาดตระเวนเพราะว่าเขาสงสัยว่ามันน่าจะมีเวียดกงแถวนั้นน่าจะเป็นพื้นที่แถวซอมบากีหรือไม่ก็ฟุกโถนะผมจำไม่ได้แถวๆนั้นแรงก็พาหมวดลาดตระเวนเข้าไปแล้วก็มันผ่าเข้าไปในฐาน ผ่าเข้าไปในฐานเวียดกงโดยไม่รู้ก็ปะทะกันอย่างแรงผมเดินคนที่สาม คนที่สามในหมู่ มันยิงออกมาเนี่ยเวียดกงมันยิงออกมาเนี่ย เข้าหน้าหมู่ที่ผมเดินควบคุมอยู่ มันเหมือนเข้าตอกแตกเต็มเลยปั๊บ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 ทั้ง เอ็ม สิบหก ทั้งอากาศเต็มเลย แล้วมีนัดหนึ่งเฉี่ยวคอผมไป ฟับเลย ผมก็รีบ ปุ๊บตัวลงล้มตัวลงหมอบลง ก็ปะทะกันอย่างแรงนะครับ จนเราต้อง ถอนออกมาตั้งหลักแล้วก็ เอา เรียกกันชิปมายิงเคลียร์ เพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในในฐานมันอ่ะ <laughs> มันยิงครับ ก็เลยถอยมาตั้งหลักนิดนะพอกันชิปยิงเราก็เข้าเคลียร์ เราก็ยึดฐานมันได้มันก็ถอน ปรากฏว่าผู้หมู่ที่เดินหน้าผมมาเสียชีวิต คนหน้าที่เดินอยู่หน้าผมเสียชีวิต แล้วก็ข้างหลังผมคนที่ ที่เสียเสียชีวิตคือค่อมผมไป ค่อมผมไป แล้วก็ไปโดนฐานช่าง ข้างหลังเสียชีวิตอีกคนเราเสียไปสามคนแล้วก็แต่เราก็ ปะทะอย่างหนักกันนะ มันก็คงจะบาดเจ็บอะเห็นรอยบาดเจ็บอยู่ยังไม่เห็นตัวได้แต่สิ่งของเยอะแยะ ที่มันทิ้งไว้นะ อันนั้นแหละที่ปะทะแรงที่สุด
แต่ละรายชื่อมีเรื่องราวครับ อย่างเรื่องของพลอาสาสมัครพรหมินทร์พันรุตัน ซึ่งเราได้ไปสัมภาษณ์ ร้อยตรีหวานเม่นนาเกร็ด และได้พูดถึงการเสียชีวิตของ พลอาสาสมัครพรหมินทร์พันรุตัน ซึ่งเป็นผู้ที่แสดงความกล้าหาญในสงครามเวียดนามในครั้งนั้นครับ
วันนั้นนะไอ้พรหมินทร์พันธุตันเนี่ยหมู่หมายเลขที่หนึ่งอ่ะวันนั้นนะผมหมายเลขสองไอ้พรหมินทร์ต้องหมายเลขหนึ่งเดินแถวตอนเนี่ยตอนออกเดินนะให้หวานเนี่ยวันนี้กูจิตใจไม่ค่อยดีว่ะมึงออกหน้าเหรอผมก็ออกหน้าการออกหน้ามันเหนื่อยนะครับแหวกป่าดงดิบปืนนี่อย่างน้อยกึ่งอัตโนมัติเห็นหน้าข้างหน้านี่ต้องยิงฉับพลันเดินเดินไปเนี่ยพอตัดลงโอ้โหบังเกอร์ใหม่ๆแล้วก็หลุมบุคคลมันรอยตีนมันที่ทรายเนี่ยก็รู้เลยพอหยุดพักตรงนั้นไอ้มินเนี่ยมันยิงปืนแม็กหนึ่ง ปืนเปิด เอ็ม หก เลยนะผู้กองผมเหลือทัพสนิทอยู่ปราจีนปรากฏอะไรวะผู้หมวดผมชาญยุทธม่วงทองเขาว่าเคลียร์ทางอ่ะร้อยโทกับร้อยเอกพูดกันเขาก็เงียบ ปรากฏว่าไงไหมผมก็เลยพูดกับไอ้มินเฮ้ยไอ้หากูจิตใจไม่ค่อยดีงั้นเมื่อออกหน้าเลยมันไม่ยอมออกเอ้า งั้นไปด้วยกันฉุดมือไปเลยตามตูดผมไปก่อนจะไปเนี่ยแค่นี้ แค่นี้ยังหน้ารถเนี่ยผมฟาดระเบิดมือไป ผมหมอบปุ๊บ ไอ้ไอ้คนก็พายมันมีบังเกอร์ของมันอยู่มันยิงใส่ผมเนี่ยเรียกว่าผมนอนอย่างเงี้ยรู้เลยใบไม้ขาดกระจุยเลยห่างผมไม่เท่าไหร่ผมก็กลับตัวมาอยู่กลางบังเกอร์ มีต้นไม้ใหญ่เอาหัวทุบไว้ก่อน <laughs> พอหลังจากนั้นผมก็หันตัวแล้วผมก็พุ่งมาอยู่แนวเดียวกับไอ้พรหมินนะไอ้พรหมินพอรู้ว่ามีข้าศึกปุ๊บมันปลดเป้พอเป้นั้นเป้เป้ก็ใหญ่นะครับพวกตะนามหม้อตะนามมันสูง มันปลดเป้ เฮ้ยหวานยิงเคลียร์หน่อยเฮ้ยกูกงนี้กูเคลียร์ได้แต่ผมมีมูลดินหน่อย วิถีราบก็หนักเป็นเบา สรุปตอนที่ผมไปยืนนะมันยังมันยังมุบอยู่ มันถูกระเบิดผมเนี่ยถ้ามันโง่ขึ้นมามันเล็งตูนผมก็เดฟ <laughs> ใช่ไหม ไอ้มินทันที่มันหนีแล้วมันงุ่มง่ามพอข้างหลังเขาตัดไอ้กิ่งไม้ไผ่เนี่ยเหนียวได้ หูเอ็นหกเป้เนี่ยหันหลังให้มันอย่างเงี้ย มันเล็งตูนเลยเข้าจะถอยป๊อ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  ไม่ได้ดิ้นเลยนะ สนิทเลยนึกว่ามัน หมอบเดี๋ยวมันจะวิ่งมาไม่ใช่ ตายสนิท นี่แหละครับจะเอาศพเนี่ยลำบากแท้หนอ โอ้โหตัวมันก็ใหญ่ ยิง เอ เก้า ไม่ระเบิดมันใกล้อ่ะ เอ เก้า เนี่ยต้องยี่สิบห้าหลานั่นจึงระเบิด ปืนกลก็ยิงเข้าไป ยิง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 ไปผู้กองสั่งทิ้งศพรองผู้หมวดเป็นผู้นี้สมบูรณ์แพงดีบอกไม่ได้เผื่อไม่ตายแกก็พยายามที่จะเอาศพได้ พอหลังจากไอ้ไม้กิ่งไผ่เกี่ยวเข็มขัดข้างหลังนี่ได้ พอจับได้ได้ผมได้สองมือลากเลยนะถอยหลังพวกหลังเขาตัดเป็นไม้สองอันเป็นเปแล้วไอ้เสื้อกันฝนนี่มันเป๊กแล้วมันทำเป็นเปได้ อาร์ พี จี ลงอีกแล้วฟุ้งยอดกระไผ่นะเพื่อนผมบางคนนี่พรวดกันไปคนกระไผ่ก็ออกออกถ้าไปได้อะ ผมนี่ก็เจ็บหมดนั่นแถวนี้ มันตะเก็ดอะไรมันโดนไม่เป็นไรตอนหลังนี่ผมก็ พุ่งกันเหลาแล้ว มาอยู่แนวเดียวกันแล้วตอนกองร้อยแล้วก็หามศพนะโอ้ยลำบากหนักในป่าดงดิบด้วยไม่ใช่ถนนอย่างนี้ไอ้พรหมินทร์มานุตันคนพิษณุโลก มันก็ตาย วันนั้นไม่พูดอะไรเลยใจคอเต้นตึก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 เพราะยิงกันสองชั่วโมงใช่ไหมอยู่ตรงนั้นนะ นานมาก ก็ไผ่นั่นทับตะแหลกเหลวเป็นคน เอ็ม หกสิบอะถล่มไป เอ็ม เก้าเบิดบ้างไม่ระเบิดบ้าง
พื้นที่อยู่ใกล้ๆค่ายแบร์แคทไหมครับตรงนี้
ไกล ผมผมนกขมิ้นหนึ่งอ่อนเนี่ยในป่าดงดิบแล้ว ไกล
นอกจากเรื่องของพลอาสาสมัครหรือว่ากำลังพลของกองพลเสือดำพรหมินทร์พันธุตันแล้วนะครับเรายังไปเจอชื่อของพันเอกกล่อมอิ่มใจ ซึ่งเราได้ไปสัมภาษณ์ กำลังพลทหารผ่านศึกอีกท่านหนึ่งที่ได้กล่าวถึงวีรกรรมของผู้กองกล่อมนะครับซึ่งตอนนั้นท่านเป็นร้อยเอกแล้วก็นำกำลังเข้าไปสกัดกั้นกองกำลังฝ่ายเวียดกงที่เข้าตีอำเภอลองถัน จนกระทั่งประสบความสำเร็จแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเกิดขึ้นในเวลากลางคืนครับสถานการณ์สับสนเมื่อทหารของผู้กองกล่อมเข้ายึดอำเภอลองถันคืนไปจากฝ่ายเวียดกงได้มันประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกาบินเข้ามาเพื่อจะสนับสนุนทหารไทยครับโดยไม่ทราบว่าในพื้นที่อำเภอลองถันในเขตอำเภอตรงนั้นเนี่ยไม่มีทหารเวียดกงเหลืออยู่แล้วเพราะว่าผู้กองกล่อมได้นำกำลังพลเข้าไปตอบโต้แล้วก็สกัดกั้นจนเวียดกงล่าถอยไปหมดแล้วแต่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกาบินมาถึงครับก็ระดมยิงลงมาและก็เป็นเหตุให้พันเอกกล่อมอิ่มใจเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับ
วันนี้วีซีมจะเข้าตีอำเภอลองทันแกส่งผู้กองกล่อมไปแล้วส่งไปอารักขาแล้วสองทุ่มแหละเอาแล้ว flare แตกหลังอำเภอลองทัน เสียงยิงกันแล้วปัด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 บอกลูกน้องว่าเฮ้ยเขาล่อกันแล้วเว้ยอำเภอลองทันปรากฏว่าผู้กองกล่อมนี่รบชนะแล้วข้าศึกถอยหนีหมดแล้วได้ buddy ไว้หลายคนเหมือนกันเขาว่าคนหนึ่งเป็นนายพันฝรั่งเนี่ยมันขอคันชีพมาช่วยคันชีพมาของฝรั่งมามันไม่ฟังเสียงอ่ะมันยิงทันทีเลย เหินขึ้นไปแล้วมันจะลงอีกเที่ยว โดนหัวผู้กองกล่อมเกิมโดนหมดแล้ว ตายไอ้รถถังเขาจะมีรถถังอยู่สองตัว ที่ไปอยู่ตรงเนี้ยอีกตัวมันก็เอารถถังฉายสิ ไอ้คันชีพเห็นเข้าเสร็จแล้ว เป็นโดนพวกเดียวกันแล้วมันกลับเลย วันนั้นนะผู้กองกล่อมเนี่ยกองร้อยผู้กองกล่อมเนี่ยเหลือไม่กี่คนอ่ะปรากฏว่าลงหัวกัน ตายด้วยคันชีพน่าเสียดายผู้กองกล่อมนี่แกคุยอยู่กับผมเนี่ยแกบอกว่าจ่า ผมก็อยากเจอข้าศึกเมื่อน่ะ ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอผู้กองแกบอกผมผูกดวงมาจากเมืองไทยแล้วไม่ตายด้วยข้าศึกอ่ะ ใช่ผมก็เลยมานึกถึงตรงนี้อ้าวไม่ตายด้วยข้าศึก โดนพวกเดียวกันซัด
จะเห็นได้ว่าในรายชื่อ แปดพันแปดร้อย กว่ารายชื่อนั้นแต่ละรายชื่อมีเรื่องราวมีสตอรี่มีความกล้าหาญมีความเสียสละของเหล่าบรรพชนครับถ้าหากว่าท่านแวะมาที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติอยากให้มาที่บริเวณกำแพงแก้วเหล่านี้เพื่อรำลึกถึงวีรชนผู้เสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยและเป็นบุคคลที่ทำให้ธงชาติไทยยังคงปลิวไสวได้มาจนถึงเช่นทุกวันนี้ครับ